เทียบท่ากันตรงนี้นะ จะไปเอามาให้หมดเลย ไม่เอาเอง ที่ยางนี้เป็นยางพิงอะ เดี๋ยวคนไปเอา แม่ไปเอายางนู้นเดี๋ยวคนไปเอายางอีกยางนึง แม่ไปเอายางนู้น
นี่ครับ
นี่คนลาก ไม่ต้องคนลากใช่ไหม อันนี้เที่ยวไหนก่อน อันนี้จะขับไปไหนมาไหนก่อน
โอเค
แล้วค่อยมาช่วย
นำมาแล้วครับล้อที่หนึ่งและล้อที่สอง
เออรถเสียหลัก ตรงข้างทาง ว้าย
แล้วอีกสองล้อที่อยู่ที่บ้านเราล่ะ
ล้อติดลม
โอ้โหออกไม่ได้เลยครับว2 ว8ครับ
สองล้อ
สองล้อเดี๋ยววอเรียกมาช่วยกันนะ
เอากลับไปทำไมเหรอ เอาตามไปช่วย แล้วมาตรงคนนะ เอา เรียบร้อย เอ๊ตอนนี้เรามีสมาชิก3ล้ออีกล้อหนึ่งไปอยู่ที่หลบอยู่ต้นกล้วย
เราน่าจะช่วยได้ไหม
เหรอ
เพราะที่แบบตรง
อ๋อโอเคแล้วก็อีกล้อหนึ่งนี่มาเข้าข้างทาง
มีสองล้อที่ช่วย คนเอา
โอเค
ก็ได้
เรามีเชือกมาแล้ว
ลมนี้ดีไหม
โอเคนะ
โอเค เราเชือกกัน
ที่แต่มันยากเลย ใช่ค่ะ คุณว่าอารมณ์
น่าจะมีคนช่วยน่าจะมีแค่อันของคุณมั้งอันไหนอันนั้นใช่ไหม
สองคันนู้นด้วยพ่อ
อันนู้นด้วยโอเค
เพราะว่า อันนู้นจะต้องช่วยด้วยต้องมีสองคัน
โอเค ติดลมนะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวเชือกไปก่อน เอา2 8เดี๋ยว
เพราะคันนี้น่าจะยากกว่า
หน่วยกู้ภัยอันนี้เป็นคนดึงนะครับ
ต่อไปไอ้ แม่ไปเอาอันนู้นขึ้นมาหน่อย
เนาะโอเค
แม่อันนู้น
มาแล้วเชือกพร้อมแล้วใช่ไหม
ข้อต่อตรงนี้แล้วคุณต่อตรงนั้นนะ
ไปกันเลย
ครับ
พ่อ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่นะครับ สักครู่นะครับรอไปก่อนถือไว้ก่อนนะครับ
พ่อ
ครับครับครับ
ต่อไปคุณเป็นคนดันขึ้นมานะ
ได้ครับได้ครับขอเชือกหน่อยครับขอ2
เองเลย
8ถอยเข้ามาหน่อยถอยมาหน่อยโอเคพอแล้วครับพอแล้วครับ
พ่อ เดี๋ยวคุณจะ
เดี๋ยวผูกเชือกให้ก่อนนะครับครับ
พ่อ ต่อไปพ่อ ทำอันนู้นคนเดียวเลยนะ
แล้วโอเคได้สิครับ
พ่อดึงขึ้นมาเองเลย
ได้ครับ
คนจะช่วยดันเชือก
ครับ
คันนั้นเดี๋ยวคุณจะขึ้นมา
วิธีการผูกเชือกนะครับผูกแบบนี้นะครับ ก็
โอ้แน่นหนา อ๋อเพื่อที่จะไม่หลุด
ใช่ครับสักครู่นะครับรอสักครู่นะครับ
ง่ายๆ
ก็ทีนี้
ดึงเลย
คันที่จะช่วยดึงออกไปให้ประมาณตึงๆนะครับ ออกแรงนะครับ ออกแรงครับรอสักครู่นะครับ อะไรเหรอครับ เอาว่า2 3เอ้ยแป๊บนึงโอ้ยนิดเดียว 1 2ไปต่อเลยโอเค จบแล้วครับ
เย้ เดี๋ยวขอไปดูพื้นที่หนะครับ
ถอดเชือก
เอา ออกมาจากหลุมที่ตก ไปเรียบร้อยสำเร็จภารกิจสำเร็จหนึ่ง
ถึงละต่อไป ขอเชือกก่อนครับ
ให้ใช้ยางนู้นช่วยยางนี้ช่วย
นี่คันนั้นนะโอเคต่อไปเป็นคันโน้นนะ
เอาอย่างนี้ก่อน
ขอตั้งลำก่อนนะครับ ขอตั้งให้ตึงๆแป๊บเดียวก่อนเดี๋ยวค่อยอย่าเพิ่งออกแรงนะครับ พร้อมแล้ว1 2โอ้โห ได้เลย ได้เลย
แป๊บเดียวเอง
โอเค ภารกิจสำเร็จ
กลับกันเถอะเดี๋ยวคุณเอายานี้กลับเอง
เดี๋ยวถอดเชือกก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ